สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการหิวหนังทีละคำ วันนี้เราเสนอคำว่า mise-en-scène โอเคครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วเนาะเราคุยกันถึงเรื่องราโชมอนไปใช่ไหม ซึ่ง ในตอนหนึ่ง ในส่วนหนึ่งของ episode ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึง mise-en-scène ด้วย เราวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าไอ้คำคำนี้แล้วจริงๆมัน มีที่มาจากอะไร มัน แปลว่าอะไร แล้วก็มันถูกเอามาใช้ในบริบทของภาพยนตร์ยังไงบ้าง จริงๆเราก็พูดไป ใน episode ที่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราจะมาขยายความอย่างละเอียด แล้วก็ยกตัวอย่างอื่นๆ ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เอาเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับคำนี้ที่น่าจะเป็นแบบประเด็นที่ติดใจใครหลายคนรวมถึงพวกเราด้วยอะไรเงี้ยก็คือ
ใช่ใช่
คำนี้มันอ่านออกเสียงว่ายังไงกันแน่นะคะ เพราะว่าเราก็ได้ยินมาหลายแบบนะคะ ทั้ง mise-en-scène ที่โอเล่พูดเมื่อกี้นะคะ มิซองแซง มิซองซอง มิซองซีน คือเหมือนจะมีการออกเสียงหลายแบบเหลือเกินนะคะ
เออ
ซึ่งพวกเราสามคนก็ต้องออกตัวกันตรงนี้นะคะ ว่าพวกเราสามคนก็ไม่ได้มี คือคำนี้มันมีรากมาจากคำภาษาฝรั่งเศสนั่นแหละ แต่ว่าเราก็พยายามไปหามา แล้วก็มีทั้ง คนฝรั่งเศสที่ออกเสียงแบบนี้
mise-en-scène อันนี้คือเท่าที่พยายาม เขาเรียกอะไรพยายามถอดเสียงจาก คนที่สอนอ่านใน YouTube นะ
รวมถึงก็มีแบบเว็บอื่นๆอะไรเงี้ยที่ก็อาจจะอ่านว่า mise-en-scène บ้าง
อย่างสตูพูดเลยก็ได้อย่าง Studio Binder ถ้าเราไปฟังเราดูคลิปเขาบ่อยๆใช่ไหมเราไปฟังอันนี้เขาอ่านว่า mise en scène แบบสระแออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ที่คนฝรั่งเศสเขาอ่านว่า mise en scène สระเอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ามันอ่านยังไงนะก็ คุณผู้ฟังคนไหนที่แบบเรียนภาษาฝรั่งเศสมาแล้วรู้วิธีการออกเสียง ก็ เขียนมาบอกกันเราได้นะว่าออกเสียงไงหรืออัดคลิปให้เราฟังก็ได้ว่าแบบจริงๆแล้วมันต้องออกยังไงกันแน่นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็เรียกกันว่า Miss Ong Sing ละกัน หรือว่าถ้าเราเรียกคำอื่นไปก็ ขออภัยด้วย ก็เข้าใจว่าเราหมายถึงคำคำนี้นะ
ทีนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วคำนี้มันเป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศส ดังนั้นเนี่ยความหมายโดยแปลโดยตรงตรงตัวของมันเนี่ย mise-en-scène เนี่ยมันก็จะแปลว่า put in scene หรือ put on the stage นะคะ หรือว่านำเข้ามา บนเวทีหรือนำเข้ามาในซีน หรือนำซีนภาษาไทยคืออะไร นำเข้ามาในฉาก อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจากความหมายตรงตัวของมันเนี่ยก็ อาจจะเดาได้ไกลๆแล้วนะคะว่ามันก็คือการจัดองค์ประกอบ ทางภาพหรือว่าภาพที่เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นในทางภาพยนตร์ก็ดีหรือในทางละครเวทีก็ดีเพราะว่าอย่างเช่นถ้า ในภาพยนตร์เนี่ยมันก็ จะมีการจัดองค์ประกอบอะไรบ้างล่ะก็ทั้งองค์ประกอบศิลป์การจัดวาง blocking ของนักแสดงการจัดวางไฟ การ เลือก combination ของสี การเลือกมุมกล้องถ่ายจากข้างบนลงมาให้คนดูตัวเล็กถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปหรือว่าการเล่นกับ structure ต่างๆของฉากอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นทุกอย่าง ในการจัดวางองค์ประกอบภาพหนึ่งที่เราเห็นในหนัง เรียกได้ว่าเป็นการเล่าเรื่องผ่านภาพที่ถึงแม้ไม่ได้พูด dialogue ใดๆก็ตามหรือไม่ได้มีเสียงเล่าเรื่องเนี่ยเราก็ ดูภาพแล้วเนี่ยเราก็ควรจะแบบได้อารมณ์ความรู้สึกหรือพอจะเล่า หรือว่ามันก็จะมีแบบ message ในตัวของภาพเองที่ทำให้เราแบบสื่อความอะไรบางอย่างออกมาจากภาพได้นะคะ รวมถึงอย่างเช่นการจัดวางองค์ประกอบเป็น shape ต่างๆหรือว่าการเว้น negative space หรือว่าการเว้นแบบที่ว่างการให้พื้นที่ให้น้ำหนักกับพื้นที่บางพื้นที่หรือให้น้ำหนักน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นภาษาทางภาพ ที่ใช้ในการสื่อความหมาย รวมถึงถ้าเป็นละครเวทีก็เช่นกันก็คือภาพที่เราเห็นบนละครเวทีก็ไม่ว่าจะเป็น prop การจัดวางองค์ประกอบstage design ต่างๆการเข้าการออกของตัวละครท่าทางของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ lighting แสงและเงาต่างๆที่ตกกระทบบนตัวละครทำให้เราแบบ รับรู้อารมณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นคำที่ใช้ได้ในวงการทั้งวงการภาพยนตร์และวงการละครเวที
ซึ่ง อันนี้ถ้าอ้างอิงจากแบบ Studio Binder มาคือ เราไม่เคยเรียนทางไอ ทางนี้มาก่อนนะแต่ว่าเหมือนถ้าเกิด Studio Binder เขาบอกอะคือ mise-en-scène อ่ะไม่ใช่แค่เหมือน แค่ สิ่งที่เป็นภาพอย่างเดียวอาจริงรวมไปถึงเสียงด้วยที่มันองค์ประกอบ มาเป็นประกอบส่วนเวทีอ่ะ คือตอนแรกอ่ะเหมือน ในสมัยก่อนเราเคยได้ยินคำนี้เหมือนกันแต่เราเข้าใจว่ามันคือการจัดองค์ประกอบภาพเหมือน เป็นงานของ cinematographer การจัดองค์ประกอบภาพอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆ mise-en-scène มันคือรวมองค์ประกอบแบบแทบคือไม่ใช่แทบทุกอย่างรวมองค์ประกอบทุกอย่างเลย เป็น ออกมาเป็น งานภาพยนตร์หรืองานละครเวที อย่างที่แพงบอกไป
ซึ่งสิ่งนี้มันมีความสำคัญอย่างไรก็คือว่า มันมีความสำคัญมากในสื่อเหล่านี้เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันก็จะเป็นแค่ตัว text ตัวหนึ่ง mise-en-scène เนี่ยมันคือการที่เราแปลงจากบท ที่เป็นตัวหนังสือบนหน้ากระดาษ ให้มันกลายมาเป็นสื่อที่พวกคุณผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์ก็ดีละครเวทีก็ดีจะเห็นว่าถ้ามันมีอย่างเรื่องราชมอนที่เรายกตัวอย่างใน episode ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆว่าจากตัว text เนี่ยมันก็เล่าเรื่องประมาณนึงแล้วแต่ การที่ภาพมันช่วยเล่าเรื่องด้วยหรือว่าภาพมันเล่าอะไรบางอย่างที่ตัว text มันทำไม่ได้อะ มันทำให้คนดูเนี่ยสัมผัสประสบการณ์ที่มากกว่าเดิมมากกว่าการ ได้จากแค่ตัว text แต่ว่าเนี่ยแหละเข้าถึง ภาษาบางอย่างประสบการณ์บางอย่างความรู้สึกบางอย่าง ที่ภาพและ ที่ภาพยนตร์และละครเวทีต่างๆอะไรเงี้ยมันให้กับเรา
หรือว่าถ้ายกตัวอย่าง หนังที่เด่นๆของที่มีการใช้ mise-en-scène เด่นๆเนี่ยอยากรู้ว่า มีหนังเรื่องไหนบ้างอ่ะ
อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่าง หนังที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันก็คือหนังสยองขวัญเรื่อง The Shining โดยผู้กำกับ Stanley Kubrick อย่างเงี้ยค่ะมันก็อันนี้คนก็จะเห็นว่าการจัดวางองค์ประกอบภาพมีส่วนอย่างมากในการทำให้คนดูมีอารมณ์ร่วมรู้สึกไปด้วยไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของฉาก ที่มันมีความแบบยิ่งใหญ่อลังการแต่ในขณะเดียวกันมันก็ให้ความรู้สึกแบบ คนในเรื่องเนี่ยมันเป็นแบบคนตัวเล็กๆเหงาๆอยู่ท่ามกลางแบบฉากที่มีความว่างเปล่า รวมถึงลวดลายของพื้น อะไรต่างๆที่มันมีความแบบกราฟิกเป็นเส้น แบบตัดไปตัดมาอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ มีความรู้สึก ไม่น่าอยู่มีความรู้สึกอึดอัดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันกลายเป็นแบบ iconic ไปเลยของ โรงแรมใน The Shining อันนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่า หนังเรื่องอื่นๆ
หนังเรื่องหนึ่งที่เราเวลาเรา search หาเรื่อง mise-en-scène อะเราเห็น ตัวอย่างบ่อยมากเลยก็คือเรื่อง Citizen Kane นะ จริงเราแอบเคยพูดไปแล้วเผื่อ ใครยังไม่เคยดู ก็ลองไปดู <laughs> นะเป็นจริงๆดูไปดูใน YouTube ก็ได้เหมือนเขาก็น่าจะตัดฉากนี้มาบ่อยมากก็อย่างเช่นฉากของ ฉากที่ เหมือนพ่อแม่ ของตัวชื่อ จำ จำชื่อตัวละครไม่ได้เออแต่ว่ามันมีเด็กคนหนึ่งใช่ไหมที่พ่อแม่คุยกันเรื่องสัญญาว่าจะให้เด็กอยู่ยังไงอะคือฉากข้างหน้าจะเป็นคนกำลังเครียดคุยกันเรื่องสัญญาอยู่ส่วนฉากข้างหลังก็จะเป็นเด็กที่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ โยนของเล่นไปมาโยนเล่นหิมะข้างนอกอ่ะเออคือเหมือน มัน แล้วตัวพ่อยืนอยู่ตรงกลางกลางกลางของกล้องนะตัวแม่นั่งอยู่ใกล้ๆกล้องอ่ะเหมือนฉากนี้มันก็แสดงถึง อ่า power ของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันด้วยแบบ power ของแม่ตัวใหญ่กว่าอยู่ใกล้กล้องมากกว่ามันแสดงให้เห็นถึง พลังในการอำนาจในการตัดสินใจของตัวแม่ในขณะที่พ่ออยู่ตรงกลางมีขนาดตัวเล็กกว่าดังนั้นแปลว่ามันทำให้ พ่อดูว่าพ่อไม่มีน้ำหนักในการเถียงอะไรเงี้ย แล้วยิ่งเด็กตัวที่อยู่ข้างหลังคือ ทำแสดงให้เห็นถึงความแบบ ไม่ต้องสนใจโลกไม่ต้องสนใจความเครียดที่พ่อแม่กำลังคุยอยู่ตัวเด็กก็มีอิสระในการโยนของเล่นไปมาอะไรเงี้ย เออก็เหมือนเป็นการจัดฉากเป็นการจัดฉากที่ดีมากเลย
เรื่องอะไรอีก อย่างเรื่องนี้จริงๆก็เป็นแบบเรื่องที่เราเรียนตอนเรียน mise-en-scène ก็เรียนจากเรื่องนี้ก็คือเรื่อง The Graduate แต่ว่าเป็นหนังนานแล้วแหละ เป็นหนังขาวดำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้จะยกตัวอย่างว่าแม้แต่แบบ เรื่องเสื้อผ้าหรือเรื่อง costume ในหนังอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นตัวที่เล่าเรื่อง mise-en-scène ได้อย่างดีมันก็จะมีฉากหนึ่งในเรื่อง The Graduate ที่ตัวเอกเขาจะเล่าว่าตัวเอกเนี่ยมันมีความแปลกแยกจากสังคมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นฉากที่ตัวเอกเนี่ย อยู่ในชุดที่เป็นแบบหมวกที่เป็นนักประดาน้ำแล้วก็มองออกไปยังแบบ คนอื่นๆแบบแทนสายตาจากตัวพระเอกเนี่ยมองออกไปผ่านตัว costume ที่เป็น หน้ากากนักประดาน้ำอะไรเงี้ยซึ่งมันโชว์ให้เห็นความ distance ความแบบ ไม่เข้าใจไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของตัวเอกกับโลกภายนอกได้อย่างดีมากอะไรเงี้ย
ขอแก้นิดนึง The Graduate เป็นไม่ใช่หนังขาวดำนะ
เอาเหรอ
อืมอืมเป็นหนังสีเป็นหนังสี
เออ ทำไมเรามีภาพว่าเป็นขาวดำเออ
อืมอืม
โอเค รวมถึงจะมีแบบอย่างหนังแบบที่มุกที่คนชอบใช้กันก็อย่างเช่นเรื่องแบบเส้นตั้งในหนังอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ เวลาสมมติว่ามีสองตัวละครที่อยู่คนละฟากฝั่งกันของความคิดหรือกำลังทะเลาะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีใช้อ็อบเจกต์อะไรบางอย่างในหนังที่แบบเอามาวางไว้เป็นเส้นขั้นกึ่งกลางระหว่างสองคนนี้ให้เขาดูแบบอยู่คนละพื้นที่กันอยู่ในคนละฟากฝั่งกันแล้วพอแบบในที่สุดมีความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครตัวหนึ่งหรือมุมกล้องบางอย่างก็อาจจะ move และให้พื้นที่มาแบบสองคนนี้อยู่ในแบบเฟรมเดียวกันหรือว่าแบบมีพื้นที่ร่วมกันหรือไอ้เส้นตรงกลางมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ตรงนี้ก็แบบมีหนังหลายเรื่องใช้ แต่ว่าก็จริงๆ mise-en-scène อ่ะมันก็เลยพูดยากว่ามันคืออะไรบ้างเพราะจริงๆอ่ะมันคือทุกอย่างในการทำหนังแล้วก็ มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าการจัดวางภาพแบบไหนหรือองค์ประกอบแบบไหนหรือ สัญญาแบบไหนที่มันจะให้ความรู้สึก แบบใดแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความครีเอทีฟ ที่จะเล่นกับภาษาทางภาพยนตร์ใหม่ๆที่มันจะแบบสร้างสรรค์ออกมาได้ตลอดเวลาของคนทำหนังอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะแบบมีการแบบพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และความหมายที่มันก็น่าจะเปลี่ยนบริบทไปตามยุคสมัยต่างๆอะไรเงี้ย แต่ว่า anyway mise-en-scène ก็ยังเป็นคำที่สำคัญแล้วก็ใครที่ชอบดูหนังเนี่ยก็น่าจะรู้จักคำว่า mise-en-scène ไว้เพราะว่านั่นแหละมันแบบมันคือทุกอย่างที่มันเติมเต็มจากบทภาพยนตร์ให้เป็นสิ่งที่เราได้รับชมบนจอ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่อง mise-en-scène เนี่ย ก็สามารถอ่านได้นะคือเรารู้จักคำนี้ครั้งแรกจากหนังสือของอาจารย์ประวิทย์แต่งอักษรเนาะมันชื่อว่ามาทำหนังกันเถอะซึ่ง เราไม่แน่ใจว่า มันยังตีพิมพ์อยู่ไหมเพราะว่ามันเป็นของสำนักพิมพ์ Bioscope ซึ่ง Bioscope ก็ <laughs> ถูกปิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าแบบจะมีใคร มาตีพิมพ์ใหม่ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามีโอกาสตีพิมพ์ใหม่ก็ลองหาดูนะมันมีคือมันเป็น section หนึ่งเลยอ่ะเหมือนหนังสือนี้มันแบ่งเป็น4 part แล้ว part หนึ่งจะพูดเรื่อง mise-en-scène ทั้ง section เลยก็น่าจะจุใจสำหรับคนที่อยากรู้จัก mise-en-scène มากขึ้นแล้วก็ <laughs> มีอัปเดตเสริมมาคือเราอ่ะคือเราตอนอ่านรายการอ่ะคือเราไม่มั่นใจเราไปถามน้องที่สอนภาษาฝรั่งเศสพอดีแล้วเขาตอบมาพอดีเลย ว่าจริงๆแล้วมันต้องอ่านว่าแซน <laughs> เป็นสระแอ โอเคงั้นทุกคนครับ ทุกคนลืมสิ่งที่เราพูดไปใหม่มันคือเขาบอกว่า
เฮ้ยแต่ใน
อัดใหม่
ดิกอะมันมีสองเวอร์ชันเหมือนกันนะ
Mise en scène. Mise en
เออ
แต่เขายืนยันมาก็แบบ เขาเน้นมาด้วยว่าแต่ออกเสียงเป็นสระแอนะครับ ดีแล้วที่เรามาแก้ทัน เราก็ตอบมาพอดีเลยแบบเราจะปิดรายการอยู่แล้ว
เวนทำไงดีวะก็
ก็ทุกคน <laughs> ฟังใหม่นะฮะทุกคนล้างสมองนะแล้วก็ การออกเสียง
Scène.
ถ้าตามที่แบบน้องเขาพิมพ์มาก็คือว่า แบบสระแอนะเน้นว่าสระแอโอเค ขอฟังแบบหนึ่งน้อง เขาส่งเสียงมาให้ฟัง
Scène, scène.
มาก็แซนมากเลยอะ
เขาบอกว่าต้องมีปลายเสียงนิดนึงด้วย
แบบ นิดนึงแซนนะ
Scène, scène.
แต่ก็นั่นแหละในโลกนี้มันก็มีคนแบบออกเสียงหลายแบบเหมือนอย่างตอนชองเหมือนกันอะนะก็เราคิดว่ารู้สึกว่าถ้า
ใช่
เราพอมีคำนี้ในหัวแล้วไม่ว่าจะไปคุยกับคนอื่นแล้วจะแบบ pronounce ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะพอเก็ตกันได้อยู่ดีว่าอ๋อหมายถึงคำนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าวันนี้นะคะทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำนี้คำว่า mise-en-scène ได้อย่าง เอาว่าเป็นแบบเป็นน้ำจิ้มเป็นพื้นฐานแล้วกันเนาะให้แบบทุกคนแบบไป สามารถไปศึกษาต่อไปเรียนรู้ต่อในเรื่องของภาษาภาพยนตร์ศาสตร์ทางภาพยนตร์ได้มากขึ้นนะคะ ก็ถ้าคุณผู้ฟังมีคำคำไหนในเวลาที่แบบไปอ่านรีวิวหนังหรือว่าฟังพวกเราแล้วมีความสงสัยอยากจะให้พวกเรามาพูดถึงเนี่ยก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เสมอนะคะทั้งในเพจ Facebook หรือว่าในคอมเมนต์ YouTube ก็ได้หรือว่า ในถ้าเข้าใน Apple Spotify อะไรเงี้ยมันก็จะมี Google Form ที่เข้าไปกรอกทั้งคำติชมแล้วก็แนะนำเนื้อหาของเราได้นะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่นะคะในทุกวันพุธนะคะสลับกันไประหว่างหิวหนัง Deep Review หิวหนัง Recommend แล้วก็หิวหนังทีละคำนะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ